ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ RID Report ประจำวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ครับ ก็จะขอเริ่มต้นด้วยสถานการณ์สภาพภูมิอากาศนะครับ วันนี้นะครับ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ก็ได้ประกาศออกมาในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ก็ยังคงมีผลกระทบ ในช่วงวันที่ สี่ ที่ ห้า ธันวาคมนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ ก็ เคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้มี ฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ ก็ในช่วง สี่ถึงห้า เนี่ยครับ ก็คาดว่าพื้นที่ที่อาจจะมีปริมาณฝนตกหนักนะครับ ก็จะอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ลงมานะครับ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลานะครับ แล้วก็ปัตตานี ยะลา นราธิวาส แล้วก็กระบี่ ตรัง และสตูลนะครับ ตรงนี้ก็ขอให้ ประชาชนในพื้นที่ในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ก็เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์นะครับ จากสถานีวัดน้ำกรมชลประทานนะครับ ที่ตรวจวัดนะครับ เป็นรายชั่วโมงนะครับ ปัจจุบันนะครับ ก็สถานีในพื้นที่บริเวณภาคภาคใต้นะครับ ในเขต จังหวัดในเขตแม่น้ำปัตตานี สายบุรี คลองตันหยงมัด แล้วก็แม่น้ำโกลกเองนะครับ ก็สถานการณ์น้ำก็มีแนวโน้มลดลงนะครับ แต่ก็ยังมีบางพื้นที่นะครับ ที่มีสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งอยู่นะครับ ก็อย่างเช่นที่สถานี เอ็กซ์ สองเจ็ดห้า นะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับ หรือบ้านบีดอนะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ สิบ เอ นะครับ ที่อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานีนะครับ ตรงนี้นะครับก็มีสถานการณ์น้ำเนี่ยล้นตลิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งเมตรกว่าๆนะครับ ตรง เนื่องจากว่าตรงนี้นะครับมีการระบายน้ำจากทางเขื่อนบางลางมานะครับ แล้วก็ทางกรมชลประทานเองเนี่ยก็ได้ใช้เขื่อนปัตตานีนะครับ เป็นตัวช่วยหน่วงน้ำหน้าเขื่อนไว้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ครับ สถานการณ์ น้ำที่ล้นสปินเวย์ของตัวเขื่อนปัตตานีนะครับ ก็ลดลง ต่ำกว่าระดับสปินเวย์นะครับ มาประมาณ เจ็ด เซนติเมตรนะครับ ก็จะทำให้การบริหารจัดการน้ำนะครับ ในพื้นที่ตอนล่างเนี่ยมีความ ค่อนข้าง ทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเราจะใช้พื้นที่บริเวณท้ายเขื่อนปัตตานี โดยผ่านประตูระบายน้ำปีกีนะครับ ในการที่จะทดน้ำนะครับ เข้าไปในระบบนะครับ เข้าไปยังคลองสาขาต่างๆนะครับ คลองระบายเพื่อที่จะลงทะเล แล้วก็เพื่อที่จะลด ผลกระทบพื้นที่ด้านท้ายนะครับ บริเวณบ้านบีดอให้มีผลกระทบน้อยที่สุดนะครับ สำหรับการ สำหรับพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยในปัจจุบันที่มีน้ำท่วมขังอยู่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยของกรมชลประทานเองนะครับ ก็ได้สำรวจมามีอยู่พื้นที่อยู่ สี่ จังหวัดด้วยกันนะครับ ก็คือปัตตานีสงขลาแล้วก็นราธิวาสแล้วก็รวมถึงนครศรีธรรมราชเองนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่น้ำท่วมขังนะครับ อย่างเช่นในปัตตานีเองเนี่ยก็จะเป็นใน อำเภอสายบุรี ทุ่งยางแดง ไม้แก่น แม่ลาน และอำเภออื่นๆอีกประมาณ สิบสอง อำเภอนะครับ ในส่วนสงขลาเองเนี่ยจะเหลืออีก สี่ อำเภอนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระนะครับ ก็ได้แก่อำเภอระโนด อำเภอกระแสสินนะครับ แล้วก็อำเภอสทิงพระ แล้วก็อำเภอสิงหนครนะครับ ใน ส่วนของจังหวัดนราธิวาสเองก็จะมีอยู่ ห้า อำเภอนะครับ ที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่นะครับ ก็คือในอำเภอเมืองนะครับ อำเภอระแงะ อำเภอเจาะไอร้อง อำเภอสุไหงปาดี แล้วก็อำเภอตากใบนะครับ ในส่วนของนครศรีธรรมราชเองก็จะเหลืออยู่ ห้า อำเภอเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเชียรใหญ่ ชะอวดนะครับ เฉลิมพระเกียรติ อำเภอปากพนัง อำเภอหัวไทรนะครับ ครับ ในส่วนของกรมชลประทานเองนี่ก็ได้ ดำเนินการเข้าไปสนับสนุนให้การช่วยเหลือในเรื่องของเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องสูบน้ำต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปในการเปิดโรงครัวนะครับ หรือว่าไปการแจกถุงยังชีพต่างๆนะครับ ตรงนี้กรมชลประทานก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ที่เกิดประสบอุทกภัยนะครับ ครับสำหรับสถานการณ์และการช่วยเหลือในวันนี้นะครับ กรมชลประทานก็ขอนำเสนอภาพรวมในเบื้องต้นเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ